เวแคสดินแดนแห่งความรุ่งเรืองเมื่อครั้งอดีตได้กลับกลายเป็นดินแดนแห่งความตายเมื่อตัวตนแห่งความมืดและความชั่วร้ายอย่าง The Beast ตื่นขึ้นมาพื้นแผ่นดินทั่วทั้งทวีปได้รับการปนเปื้อนสิ่งมีชีวิตในดินแดนได้กลายพันธุ์กลายเป็นอสุรกายศพคนตายลุกขึ้นมาเดินเพ่นพ่านอารยธรรมล่มสลายกลุ่มผู้รอดชีวิตจับกลุ่มกันก่อตั้งชุมชนเล็กๆกระจายกันไปตามพื้นที่ต่างๆเพื่อความอยู่รอดอารยธรรมที่หลงเหลือเพียงแห่งเดียวในดินแดนแห่งนี้ก็คือโอไลอาดอาณานิคมเดิมของจักรวรรดินิรันดร์ที่ไม่ได้ตั้งรกรากอยู่บนแผ่นดินใหญ่แต่หากตั้งอยู่บนเกาะที่ห่างไกลไปจากเวแคสทำให้พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบจากหายนะในครั้งนี้โอไลอาดจึงกลายเป็นยูโทเปียของมนุษยชาติและพวกเขาก็ใช้ทวีปแห่งความตายอย่างเวแคสเป็นสถานที่ขับไล่เหล่าอาชญากรที่ไม่เป็นที่ต้องการของพวกเขาเพราะแต่เดิมนั้นโอไลอาดก็มีรากเหง้ามาจากจักรวรรดินิรันดร์ที่มีธรรมเนียมในการให้โอกาสอาชญากรได้มีชีวิตอยู่ด้วยเงื่อนไขต่างๆอย่างเช่นการประลองหรืออย่างหลังที่รู้ๆกันก็คือการเนรเทศให้ไปอยู่ในที่ที่ลำบากและอันตรายซึ่งตรงนี้ถึงจะพูดให้ดูดียังไงมันก็คือการฆ่าคนทางอ้อมนั่นแหละครับแค่ไม่ได้พูดตรงๆว่าจะฆ่าหรือประหารเท่านั้นเอง
ประหาร โดยการเนรเทศ
สวัสดีครับผมBebornIX คลิปนี้คือเนื้อเรื่อง Path of Exile บทที่ 1 ชายหาดแห่งความตาย เรือโดยสารที่บรรทุกผู้ถูกเนรเทศมาส่งยังทวีปเวแคสได้เกิดอับปางขึ้นด้วยสาเหตุบางอย่าง เอ็กไซที่รอดชีวิตจากเหตุอับปางได้ถูกซัดมาเกยยังชายหาดสนธยาและเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเขาก็ได้พบกับเอ็กไซอีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ใกล้ๆและดูเหมือนว่าจากเอ็กไซทั้งหมดเกือบ2โหลที่โดยสารมากับเรือลำนี้น่าจะเสียชีวิตแทบจะทั้งหมดแล้วเหลือเพียงพวกเขาทั้งสองคนที่โชคดีรอดชีวิตมาได้ซึ่งในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นศพที่นอนอยู่ข้างๆเอ็กไซที่ได้รับบาดเจ็บก็ได้ลุกขึ้นมาจู่โจมเขาจนตายทำให้ตอนนี้เอ็กไซตัวเอกของเราคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเอ็กไซทั้งหมดที่นั่งมากับเรือหลังจากปราบซอมบี้ที่ลุกขึ้นมาจู่โจมได้แล้วเอ็กไซก็จะพบว่าที่ชายหาดแห่งนี้เต็มไปด้วยศพคนตายที่ฟื้นขึ้นมาหลังจากที่พวกเขาตายไปแล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่งเอ็กไซต้องฝ่าเหล่าซอมบี้ที่มีอยู่จำนวนมากเพื่อมุ่งไปยังหอสังเกตการไลออนไอป้อมปราการที่เป็นที่ตั้งของชุมชนผู้รอดชีวิตในบริเวณนี้แต่ก่อนที่เอ็กไซจะไปถึงหอสังเกตการไลออนไอนั้นเขาต้องเผชิญหน้ากับซอมบี้ฮิลล็อกซอมบี้ที่เกิดจากซากศพของเอ็กไซฮิลล็อกอาชญากรอันชั่วร้ายที่มีชื่อเสียงในโอไลอาร์คดีติดตัวของมอนี่ค่อนข้างเยอะเลยล่ะครับแต่ผมได้สรุปคร่าวๆมาให้ดังนี้ครับความผิดฐานฆาตกรรม 6 คดีหนึ่งในคดีนั้นคือฆาตกรรมทารก 2 คดีในนั้นเป็นการฆาตกรรมแล้วนำศพของเหยื่อมาชำแหละ 12 คดีขู่กรรโชกและทำลายร่างกาย 7 คดีสำหรับการค้าอาวุธและมี 2 คดีที่ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บจากการค้าอาวุธครั้งนั้นคดีข่มขืน 4 คดีพยายามข่มขืนอีก 2 คดีมี 1 คดีจากทั้งหมดที่เหยื่อเสียชีวิตแม่คดีอุกฉกรรจ์ขนาดนี้ยังอุตส่าห์ไม่ประหารเนรเทศไปเวแคสให้มันเดือดร้อนคนอื่นซะงั้นเมื่อปราบฮิลล็อกลงได้สำเร็จและเดินทางเข้าสู่ไลออนไอแล้วคราวนี้เรามาดูสภาพความเป็นอยู่และมาทำความรู้จักกับผู้อยู่อาศัยในชุมชนแห่งนี้กันครับ เนื่องด้วยบริเวณชายฝั่งของทวีปนั้นเต็มไปด้วยซากศพที่ฟื้นขึ้นมาเดินเพ่นพ่านทำให้การเป็นอยู่ของผู้คนในหอสังเกตการนั้นค่อนข้างที่จะยากลำบากเรื่องอาหารนั้นค่อนข้างที่จะหายากเพราะนอกจากต้องเสี่ยงฝ่าฝูงซอมบี้ออกหาของกินแล้วบริเวณที่พอจะมีอาหารก็อยู่ค่อนข้างที่จะไกลจากหอสังเกตการเป็นอย่างมากซึ่งอาหารหลักๆของชุมชนนี้ที่พอจะหามากินได้ก็คือเนื้อของนกโลอาที่เนซ่านั้นรับประกันเรื่องความระยำของรสชาติ
Don't tell Tarkleigh, but they're the foulest fowl I've ever tasted. Still, exiles can't be choosers.
ไหนจะเรื่องยารักษาที่ขาดแคลนเป็นอย่างมากทำให้การรักษาผู้คนที่ได้รับบาดเจ็บหรือป่วยนั้นทำได้แค่รักษาตามมีตามเกิดจนแทบจะเรียกว่ารักษาก็เหมือนไม่รักษาเนี่ยแหละครับ ส่วนตัวละครในชุมชนที่ดูสำคัญสำคัญหน่อยก็มี3ตัวละครด้วยกันครับนั่นก็คือเนสซ่า ทาร์เล่และเบสเทล ซึ่งสำหรับเนสซ่านั้นดูจะพิเศษกว่าคนอื่นๆหน่อยก็คือตัวของเนสซ่านั้นไม่ใช่อาชญากรหรือเอ็กไซอย่างคนอื่นเธอนั้นประสบอุบัติเหตุเรืออับปางและสูญเสียครอบครัวทั้งหมดในเหตุการณ์ครั้งนั้นแต่ถึงแม้ว่าตัวของเนสซ่านั้นจะดูบอบบางและอ่อนแอแต่เธอก็สามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เลวร้ายของเวแคสได้อย่างน่าอัศจรรย์เธอใช้ทักษะทางการแพทย์ที่ติดตัวเธอมาคอยดูแลทุกคนในชุมชนอย่างไม่แบ่งแยกซึ่งภายในชุมชนไลออนไนแห่งนี้ตัวของเนสซ่าเปรียบเสมือนเทพธิดาของพวกเขาเลยทีเดียวในส่วนของเบสเทลนั้นตัวเขาอ้างว่าตัวเองเป็นกัปตันเรือโจรสลัดที่อับปางลงแต่ตรงนี้ทาร์เล่จะเล่าให้เอ็กไซฟังในภายหลังว่าเบสเทลนั้นเอาหมวกกัปตันตัวจริงมาใส่หลังจากที่เขาตายไปแล้ว อ้าวพี่ทาร์เล่ทำไมหักหน้ากันงั้นน่ะนอกจากนี้เบสเทลเองก็ยังเป็นนักกวีอีกด้วยแต่ดูเหมือนว่าตัวเขานั้นจะไม่ใช่นักกวีที่เก่งกาจอะไรสักเท่าไหร่นะอันนี้ทาร์เล่ก็บอกมาเช่นเดียวกัน ส่วนคนสุดท้ายทาร์เล่เขาเปรียบเสมือนกับผู้นำชุมชนแห่งนี้คอยช่วยเหลือเอ็กไซที่มาใหม่หรือไม่ก็คนที่มาเกยตื้นบริเวณชายหาดแห่งนี้ซึ่งเอ็กไซหลายคนก็ได้ใช้หอสังเกตการณ์ไลออนไดแห่งนี้เป็นสถานที่พักฟื้นและปรับตัวก่อนที่จะแยกย้ายกันเดินทางไปตามทางของแต่ละคนจะว่าไปตรงนี้มันก็เหมือนเมืองเริ่มต้นของเกม RPG นั่นแหละครับ เมื่อทำความคุ้นเคยกับผู้คนในชุมชนแล้ว เอ็กไซจะถูกเนซ่าไหว้วานให้ออกไปตามหาหีบยาเพื่อใช้สำหรับรักษาผู้บาดเจ็บเนื่องจากยาของเธอในตอนนี้นั้นแทบไม่เหลือแล้วเบสเทลจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้อีกว่าหีบยาที่ว่านั้นเป็นหีบยาของหมอประจำเรือของเบสเทลซึ่งมันก็น่าจะอยู่บนเกาะที่เรือเกิดอับปางลงนั่นแหละเมื่อไปถึงที่นั่นเอ็กไซจะได้เผชิญหน้ากับบอสที่ชื่อเฮลเรดซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นักแต่ผมคิดว่าบอสตัวนี้น่าจะเป็นกัปตันเรือของเบสเทลและเมื่อล้มบอสลงได้ตัวของเอ็กไซจะได้รับหีบยาและนำกลับไปให้กับเนซ่าจากนั้นทักเล่จะมอบภารกิจใหม่ให้เอ็กไซนั่นก็คือการตามหาสาเหตุที่ทำให้ศพโลอาในบริเวณหนองน้ำแถวๆที่ราบดินโคลนลุกขึ้นมากลายเป็น undead พร้อมกับหาวิธีแก้ไขเรื่องนี้และนอกจากนี้ทักเล่ยังได้บอกอีกว่าเขาได้ค้นพบร่องรอยบนหน้าผาบริเวณทางเข้าถ้ำน้ำตื้นซึ่งร่องรอยเหล่านั้นเป็นรูปร่างของพวกเปลือกหอยพร้อมทั้งยังบอกอีกว่าหากเปลือกหอยพวกนี้ยังหลงเหลืออยู่มันก็น่าจะอยู่ตามหลังของพวกโลอารวมถึงกล่าวเสริมอีกว่าเขาใช้เวลาศึกษาพวกมันมานานจนกระทั่งรู้ว่าเปลือกหอยและกลไกพวกนี้เป็นฝีมือของพวกคาลุยที่ขึ้นฝั่งมาเมื่อครั้งอดีตพร้อมกับให้เราลองไปหาเปลือกพวกนี้ดู นั่นแหละครับเราเสร็จก็ใช้งานต่อทันที ความจริงที่ทาร์คเล่เล่าให้ฟังนั้นมันก็เป็นภารกิจนั่นแหละครับ แต่ถ้าดูตามบริบทแล้วทั้งคู่แค่คุยกันทั่วไปนั่นแหละครับ แต่เหมือนว่าพอได้ยินเรื่องนี้แล้วตัวของ Exile ก็เกิดสนใจขึ้นมา Exile ออกเดินทางจากหอสังเกตการณ์ไปยังที่ราบดินโคลนและมุ่งหน้าสู่หนองน้ำเน่าเหม็นทันที ซึ่งเขาต้องเผชิญหน้ากับคาดับลัส อดีตศัลยแพทย์ของแชปลอน จากข้อมูลที่ผมพยายามหามานั้นไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเขามากนักนะครับ แต่คิดว่าตัวของคาดับลัสน่าจะเป็นหนึ่งในการทดลองมณีของแชปลอน ซึ่งหลังจากที่ปราบคาดับลัสและเคลียร์ประเด็นไหว้วานของทาร์เล่เสร็จแล้ว ก็ถึงคราวที่ต้องออกตามหาสิ่งของจากเรื่องเล่าของทาร์เล่กันเสียที เอ็กไซกลับไปยังที่ราบดินโคลนเพื่อตามหาเปลือกหอยทั้ง 3 ชิ้นจากคำบอกเล่าของทาร์เล่ตามรังของพวกโลอาจนเขาพบมันจริงๆทั้ง 3 ชิ้น เอ็กไซนำเปลือกหอยทั้ง 3 ชิ้นใส่ลงไปยังช่องตรงหน้าผา จนทำให้ประตูสู่อุโมงค์น้ำตื้นเปิดออก เมื่อกลับไปคุยกับทาร์เล่ถึงเรื่องอุโมงค์เขาจะเตือนเอ็กไซว่าคืนหนึ่งเขาไล่ล่าโลอาเข้าไปยังถ้ำแต่เขาก็ได้พบกับตัวพ่นทรายขนาดใหญ่กว่าปกติ ซึ่งทาร์เล่ก็คาดเดาเอาไว้ว่ารังของตัวพ่นทรายตัวนั้นก็น่าจะอยู่ในอุโมงค์น้ำตื้นที่เราเพิ่งเปิดไปนั่นแหละครับ ตรงนี้ผมค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าอุโมงค์น้ำตื้นหรือถ้ำที่เพิ่งเปิดมาในตอนที่เรามาถึงนั้น ทักเล่ไม่น่าจะหลงเข้าไปในถ้ำนั้นได้ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะคนละถ้ำกับของเอ็กไซที่เพิ่งเปิดไปนะครับ ซึ่งหลังจากล้มตัวพ่นทรายยักษ์ที่ทักเล่ได้พูดถึงเอาไว้แล้ว เมื่อกลับไปบอกเขา ทักเล่จะถามว่าทำไมไม่เอาศพมันกลับมา ตัวใหญ่แบบนั้นกินได้หลายมื้อเลยนะ แต่ถึงจะบ่นอย่างนั้นทักเล่ก็จะขอบคุณเราที่ช่วยลดเหตุผลของความหวาดกลัวความมืด ตรงนี้เผื่อหลายคนงงนะครับ ทักเล่หมายถึงว่าเวลาออกล่าตอนกลางคืนจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะเจอตัวแบบนี้มาจู่โจมเราอีก จากนั้นทักเล่ก็จะเล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวของพัสดีบรูตัสที่กลายเป็นอสุรกายเพื่อยื้อกองทัพคาลุยไม่ให้บุกเข้าไปยังเมืองหลวงได้โดยง่าย ซึ่งจนถึงทุกวันนี้บรูตัสที่บ้าคลั่งก็ยังคงทำหน้าที่เฝ้าเรือนจำแอ็กซิออมที่เป็นทางผ่านไปยังเมืองหลวงแห่งจักรวรรดิเอาไว้ได้ ตรงนี้ทักเล่ก็เล่าให้เราฟังเฉยๆนั่นแหละครับ แต่ก็แน่นอนว่าเมื่อเล่ามาขนาดนี้ ความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอ็กไซของเราก็ได้ขับเคลื่อนทันที ตรงนี้เหมือนทักเล่มันจะรู้นะว่าถ้าเล่าให้เราฟังแล้วไม่ต้องบอกอะไรมันเดี๋ยวมันก็ไปทำของมันเอง เสริมจากตรงนี้นิดนึงนะครับ พัสดีบูตัสนั้นทำหน้าที่เป็นพัสดีของเรือนจำเอ็กซิออมในช่วงเวลาของการปฏิวัติพิสุทธิ์ช่วงที่กองทัพคาลุยได้ยกทัพขึ้นมาบริเวณชายฝั่งไลออนไอและเมื่อปราการไลออนไอแตกพ่ายบูตัสจึงขอให้แชปลอนดัดแปลงร่างกายของเขาเพื่อให้เขากลายเป็นอสุรกายที่คอยยื้อกองทัพคาลุยไม่ยกทัพผ่านทางเรือนจำของเขาได้ แต่ทว่าหลังจากที่การดัดแปลงนั้นเสร็จสิ้นลงบูตัสก็กลายเป็นอสุรกายที่ไร้สติแชปลอนรวมถึงคนอื่นๆอีกหลายคนในเรือนจำถูกอสุรกายบูตัสที่บ้าคลั่งสังหารอย่างโหดเหี้ยม ชาวคาลุยที่บุกเข้าไปยังเรือนจำก็ถูกฆ่าตายไปไม่น้อย นั่นทำให้กองทัพชาวคาลุยเลือกที่จะหลีกเลี่ยงเรือนจำแห่งนี้และใช้วิธีล่องเรือไปตามแนวชายฝั่งเพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองซานแทน เมื่อเอ็กไซเดินทางไปยังเรือนจำแอ็กซิออม เอ็กไซก็ได้พบกับหญิงสาวลึกลับที่ชื่อว่าไพตี้กล่าวทักทาย ก่อนที่ตัวของเธอจะหายเข้าไปในความมืด หลังจากนั้นเราจะได้เผชิญหน้ากับบรูตัสอสุรกายที่น่าสะพรึงที่สุดของเรือนจำแอ็กซิออมหนึ่งในสองปราการที่ต้านทานการบุกของกองทัพคาลุยเอาไว้ได้เมื่อครั้งอดีต และเมื่อเอ็กไซล้มบรูตัสลงได้ และกลับไปเล่าให้ทาร์เล่ฟัง เขาจะประหลาดใจและคิดว่าเรานั้นโชคดีที่ล้มอสุรกายแบบบรูตัสลงได้ แถมยังแอบเคลมอีกด้วยว่าถ้าใครถามก็บอกนะว่าทาร์เล่เป็นคนสอนมา คือตรงนี้ผมอยากจะแหมไปถึงดาวอังคารจริงๆหลอกใช้ไม่พอยังจะเคลมผลงานอีกซึ่งหลังจากที่คุยสัพเพเหระกันเสร็จทักเล่ก็เลยยื่นคำขอที่เป็นคำขอจริงๆไม่ใช่พูดลอยๆแบบที่ผ่านมาให้กับ Exile ว่าเขาอยากจะให้ Exile สำรวจและค้นหาเส้นทางที่จะเดินทางไปสู่ชายป่าที่อยู่รอบๆเรือนจำแอ็กซิออมให้ทีเพราะพวกเขานั้นต้องการมองหาที่ตั้งชุมชนแห่งใหม่ซึ่งตรงนี้เราก็ตกปากรับคำแต่โดยดีแต่ทว่าเมื่อค้นพบเส้นทางที่สามารถมุ่งสู่ชายป่าได้แล้วตัวของ Exile ก็ได้พบกับไพตี้อีกครั้งเธอใช้พลังอาคมของแชปลอนในการปิดทางเชื่อมต่อระหว่างชายป่ากับตัวของเรือนจำซึ่งตรงนี้ทำให้ Exile ต้องมองหาเส้นทางอื่นที่สามารถมุ่งสู่ชายป่าได้จนกระทั่งตัวเขาหรือเธอได้เดินทางไปถึงสุสานเรือล่ม ในสุสานเรือล่ม Exile จะได้พบกับวิญญาณของเฟเกฟนักเดินเรือในตำนานที่ขอให้เราตามหาออลเฟมที่ทาสของเขาได้ขโมยมันแล้วหนีไปหากเราไปคุยกับเบสเทลที่หอสังเกตการณ์หลังจากที่เราพบกับแฟเกฟแล้วเบสเทลจะบอกเราว่าแฟเกฟนั้นหายตัวไปจากการพยายามล่องเรือไปยังเวแคสเมื่อ 30 ปีก่อนถ้าหากเราเจอกับคนที่บอกว่าเป็นแฟเกฟตัวเป็นๆแล้วล่ะก็นั่นเป็นคำโกหกอย่างแน่นอนหรือไม่มันก็อาจจะเลวร้ายกว่านั้นเรื่องราวของแฟเกฟนั้นไม่ได้มีระบุเอาไว้มากมายนักแต่ที่ยืนยันได้อย่างหนึ่งก็คือตัวของเขานั้นเป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ประตูสู่ดินแดนใหม่ๆหลายแห่งเปิดขึ้นเพราะการเดินทางสำรวจของเขาซึ่งตรงนี้ถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบกับคนที่มีตัวตนอยู่ในโลกของความเป็นจริงก็คงจะเป็นโคลัมบัสที่ค้นพบทวีปอเมริกานั่นแหละครับซึ่งเมื่อเราตามออลเฟมขึ้นมาจากศพของทาสแล้วคืนให้กับเขาแฟเกฟจะพยายามใช้เราเป็นเครื่องสังเวยเพื่อคืนชีพให้กับตัวเองแต่สุดท้ายก็เป็นเขาที่พ่ายแพ้กับเอ็กไซหลังจากที่จบเรื่องกับแฟร์เกฟแล้วก็ได้เวลาเดินทางกันต่อเอ็กไซเดินทางไปจนถึงถ้ำพรายน้ำสถานที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยของปราการด่านที่ 2 ในการต้านทานการลุกรานจักรวรรดิจากชาวคาลุยซึ่งนั่นก็คือพรายน้ำเมวิล ที่เสียงเพลงของเธอนั้นเป็นต้นเหตุให้เรือมากมายเกิดอับปางจนมาเกยตื้นแถวๆถ้ำพรายน้ำของเธอจนเกิดเป็นสุสานเรือล่มขึ้นมา แต่เดิมนั้นเมวิลเป็นนักร้องที่สวยงามและมีชื่อเสียงของจักรวรรดิตัวเธอกับดาเลโซ gladiator ในตำนานได้ตกหลุมรักซึ่งกันและกันเธอได้รับมอบสร้อย Star of Waycast จากดาเลโซที่สร้างขึ้นจากอัญมณีสีแดงสดขนาดเท่ากำปั้นเด็กที่ดาเลโซไปเจอเข้าในขณะที่ทำงานในป่าลึกของเวแคสเธอรับมันกลับมาด้วยความสุขโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าสร้อยคอเส้นนี้เป็นสิ่งที่นำพาโศกนาฏกรรมมาสู่ความรักของทั้งคู่ เมวิลเริ่มมีอาการแปลกๆและค่อยๆกลายเป็นอสุรกายดาเลโซที่ต้องการจะหาวิธีรักษาและช่วยเธอเอาไว้ก็ได้นำตัวเธอไปซ่อนไว้ที่ถ้ำก่อนที่ตนเองจะออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆในเวแคสเพื่อค้นหาวิธีรักษาตัวเธอซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีบันทึกหรือเรื่องราวของดาเลโซบันทึกเอาไว้อีกเลย เมวิลที่จิตใจเริ่มบิดเบี้ยวจากการกลายร่างก็ได้โกรธแค้นที่ดาเลโซละทิ้งเธอไปเธอคิดว่าร่างกายใหม่ของเธอนั้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แต่ดาเลโซต้องการที่จะทำลายมันเธอต้องการที่จะให้เขาเห็นถึงความมหัศจรรย์ของร่างกายนี้ในบันทึกของเธอได้เขียนเอาไว้ว่าเมื่อดาเลโซกลับมาเธอจะขว้างยารักษาของเขาทิ้งและสอนให้เขารู้ซึ้งถึงคำว่ารักแท้แต่ก็นั่นแหละครับเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ดาเลโซไม่เคยได้กลับมา บอกตามตรงเรื่องราวของทั้งคู่นั้นค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับผมนะจะโทษใครก็ไม่ได้จะโทษได้ก็แต่ดวงที่แสนจะซวยของดาเลโซนั่นแหละครับที่ดันทะลึ่งไปเก็บมณีอะไรไม่รู้มาทำเป็นสร้อยคอใครมันจะไปรู้ล่ะว่าของสวยงามแบบนี้จะนำมาซึ่งหายนะ ซึ่งไอตัวมณีที่ว่านี้ถ้าจะให้ผมเดาก็คงเดาไม่ยากนะครับว่ามันมาจากไหนในตอนแรกผมคิดว่ามีความเป็นไปได้2ทางก็คือนั่นอาจจะเป็นผลงานที่ผิดพลาดของมาริกาโลหรืออะไรบางอย่างที่หลุดออกมาจากสถานีวิจัยของเขาเพราะว่าตัวของสถานีวิจัยของมาริกาโลนั้นก็ตั้งอยู่ในป่าลึกของเวแคสเช่นเดียวกันกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสิ่งปนเปื้อนจากอารยธรรมของวาวเมื่อครั้งอดีตแล้วก็เป็นดาเลโซที่บังเอิญเก็บมาได้ซึ่งพอมาคิดดูแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าเมวิลและดาเลโซนั้นอยู่ในยุคสมัยก่อนที่มาลาไคและมาริกาโลจะเกิดซะอีกเพราะงั้นความเป็นไปได้เดียวก็คือน่าจะเป็นของเหลือจากอารยธรรมวาวนั่นแหละครับ เนซ่าบอกกับเอ็กไซให้พยายามหลีกเลี่ยงเมวิลแล้วภาวนาให้เธอนั้นไม่สนใจตัวเขาอย่างที่เขาไม่สนใจเธอพร้อมทั้งเนซ่ายังกล่าวเสริมอีกว่าหากการเผชิญหน้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ขอให้ของสิ่งนี้ช่วยเราในการต่อสู้กับเธอซึ่งสิ่งของที่ว่าก็คือมณี skill ที่เป็นรางวัล quest นั่นแหละครับพร้อมทั้งยังกล่าวตบท้ายอีกด้วยว่าเอ็กไซนั้นไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเพราะทั้งเธอและทาร์คเล่นั้นเริ่มที่จะชินกับสภาพแบบนี้แล้วแหม่พูดมาแบบนี้ไม่สนใจก็ไม่ได้จะว่าไปตัวเนซ่านี้เป็นตัวละครที่ดีเกินไปจนไม่น่าจะอยู่ใน Game ที่เต็มไปด้วยคนบัดซบแบบ Game นี้เลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเราก็ตอบแทนความดีของเธอหน่อยก็แล้วกัน คือที่จริงแค่จะวิ่งเนื้อเรื่องนั่นแหละ เมื่อเผชิญหน้ากับเมวิลในครั้งแรกเธอจะปรากฏตัวในร่างของมนุษย์จนหลังจากที่สู้กันไปจนหลอดพลังชีวิตของเธอหมดเธอก็จะกลายร่างเป็นพรายน้ำเข้าต่อสู้กับเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งหลังจากที่ปราบเธอลงได้แล้วทั้งเนซ่าและทาร์คเล่ก็ค่อนข้างที่จะตกใจกับเรื่องนี้เนซ่าจะบอกกับเราว่าเดิมทีเธอคิดว่าเรานั้นเป็นคนที่กล้าหาญที่โง่เขลาผู้ซึ่งต้องการเผชิญหน้ากับพรายน้ำที่แข็งแกร่งอย่างเมวิลแต่ทว่าในตอนนี้เธอรู้สึกว่าเธอไม่รู้อะไรแล้ว ในขณะที่ทาร์คเล่ก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำในการเอาชนะเมวิลเพราะหลายร้อยปีมานี้วิญญาณที่เธอดูดกลืนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนั้นมีมากมายเหลือเกิน ซึ่งหลังจากที่ปราบเมวิลลงได้แล้วกลับไปรายงานกับคนทั้งคู่จากนี้ก็จะเป็นการมุ่งหน้าสู่เนื้อเรื่องบทถัดไป จบไปแล้วครับกับเนื้อเรื่องบทที่ 1 ของ Path of Exile คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้หรือจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ไม่ว่ากัน ไปกดไลค์เพจผมด้วยก็ได้แล้วยังไงในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ